สวัสดีเพื่อนเอิร์ธทุกคนนะครับ วันนี้ EP พิเศษ เพราะว่า วันนี้จะพามาดูคลินิก สุขภาพใจ เรามาถึงแล้วเรามาเจอกับวันนี้หัวหน้าแผนกของเรา
ไม่ใช่ค่ะ ป้าแม่บ้าน
อ้าว
ค่ะ ป้าแม่บ้านนะคะ แต่ทำได้หลายฟังก์ชันค่ะ ให้ไปสอนหนังสือก็ได้ให้ทำอะไรก็ได้
นี่
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าจะมาคลินิกสุขภาพใจตรงไหนนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วกลัวหลงเนาะ
วิธีการที่เข้ามาก็คือเราอ่ะจะเข้ามาที่หน้าโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นลิฟต์มา ลิฟต์จะอยู่ที่หน้าห้องแผนกผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ลิฟต์ตรงนั้นแล้วก็ขึ้นมาชั้น 3 พอชั้น 3ปุ๊บออกจากลิฟต์เลี้ยวขวามา
ใช่คนขึ้นมาชั้นสาม เลี้ยวขวาเลยค่ะ
ก็จะมีป้ายบอก
ใช่
ว่าแผนก
คลินิกจิตเวช
คลินิกจิตเวชนี่
แต่พอมาปุ๊บเจอคลินิกสุขภาพใจ
พอเข้ามาข้างในเราก็จะเจอกับป้าย ตรงนี้นะคะ คลินิก สุขภาพใจ จะบอกว่านี่คือผู้มีคุณูปการ
แปลว่า
กับ ผู้ที่ ริเริ่ม ผู้ที่ทำเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้ก่อตั้ง
บุกเบิกเนาะ ถางป่า
ผู้ก่อตั้ง แผนกนี้สำหรับ โรงพยาบาลที่นี่แห่งนี้ก็ประชาชนชาวสัตหีบ
เขาเรียกว่าอะไรนะโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่สัตหีบ
ที่มาที่ไปล่ะของแบบทำไมถึงแบบเอ้ยถึงมาเปิดเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ไม่มีใช่ไหม
มีแต่ว่าเป็นของอภกรช่วยดูแล
อ่าฮะ
ตอนนี้มีคุณหมอประจำแล้วนะคะ
อ่าแต่ว่าที่นี่ล่ะ
เราจะทำ ใช่
ก่อนหน้านี้ที่นี่
ใช่ค่ะเปิดวันอังคารจะเป็นหมอที่อภกรมาจิตแพทย์ที่อภกรมา
ไม่มี ก็คือไม่มีหมอบุคลากรของที่นี่เอง
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีก็เพิ่งมาเปิด
ใช่เพื่อตอบโจทย์ให้ได้รับมาตรฐานของ HA นะคะ Hospital at DK เออนั่นแหละตัดให้ด้วยนะ ภาษาอังกฤษช็อต
โอเค
เวนไนท์ภาษาอังกฤษช็อตไหนลงนะ
รู้แหละว่าภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่านี่นะคะถ้าสังเกตป้ายดีๆอะไรก็ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเบื้องหลังจริง
เบื้องหลังใช่นะคะ
ๆอ่า
อันนี้ที่ถูกอยู่ตรงนี้ ที่ถูกอยู่ตรงนี้นะคะเป็น
อ่า
Miss Mental Health นะคะอันนี้ค่ะ
เปิดเมื่อวันที่
เปิดวันที่ 21 สิงหาคมค่ะ
ที่ผ่านมา
ใช่ผอ.ท่านมาเปิดให้
ยิ่งใหญ่อลังการ
มากค่ะ มีไวโอลินด้วยนะคะ
แล้ว
มีไวโอลิน จริงนี่ไวโอลินเล่นจริงๆไวโอลินเล่นตรงนี้
หมายถึง จริงปะ ยิ่งใหญ่มากจริงๆอันนี้เปิดแผนกหรือเปิดโรงพยาบาลคะ
ใช่ ก็เปิดเขาเปิดชั้น3พรีเมียมก่อนแล้วก็ได้อนุเคราะห์จากเขามาที่นี่ต่อ
วันเดียวกันพอดีอ๋อโอเค
วันเดียวกันพอดีค่ะ ค่ะโชคดีไป ไหน
เข้ามาด้านในนะก็
อันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวมานี่เจอเคาน์เตอร์พยาบาลก่อนเวลามาเนาะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะมาถึงปุ๊บเราจะเจอเคาน์เตอร์พยาบาล
present ค่ะ ซักประวัติ
ซักประวัติค่ะว่าเป็นยังไงมานะเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะคะก็จะมีพยาบาลที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยหน้าตาดีสังเกตก็เดินเข้าหาคนนั้น
อันนี้อยู่เองนะคะ
อยู่เองค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้แนะนำห้องตรวจนะคะอันนี้เป็นห้องตรวจ ห้องตรวจอันนี้นะคะเป็นห้องตรวจแพทย์ถ้าสมมติว่าเข้ามารับบริการอันนี้เราจะให้แบบ สำหรับที่ดูอบอุ่นหัวใจมากที่สุดนะคะก็มีต้นไม้
ค่ะ
นะคะมีรูปแอบสแต็กนะคะ ให้เห็นเนาะ
ความหมายคืออะไรคะรูปนี้
คือลูกใหม่
คือรูปใหม่หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
พวกเรา
ชีวิตมันก็มีแบบ
อ๋อ
มีคลื่นมีอะไรได้นะแต่ว่ามันก็เป็นพร้อมที่จะแบบเป็นคลื่นลูกใหม่ได้ตลอดถ้าเราคิดในแง่บวกเนาะ โอเคไหม
ใครเข้าใจช่วยแปลไทยเป็นไทยแล้วคอมเมนต์
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
แรงบันดาลใจในการตกแต่งห้องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตรวจเนาะ ก็เน้
มีสไตล์ไหมคะ
นแบบให้เข้าถึงเข้าใจ keyword ง่ายๆแค่นี้
อืม
เราเข้าถึงหรือเข้าใจหรือยัง
ไม่ค่อย
ไม่ก็ โอเคนี่อยากให้ดูตุ๊กตาตัวนี้มากเลยค่ะเนี่ยยินดีนำเสนอมากนะคะ
ยังไงคะ
ตัวเนี้ยเนี่ยน้องจะมีตะเกียงตรงนี้เพื่อเป็นแสงสว่างให้ทุกคนนะในเวลาที่ท้อเนาะ
ได้คะอ่ะ
เนี่ยน้องก็จะคอยเป็นตะเกียงให้นำทาง
อันนี้เป็นคนหรือเป็นเห็ดค่ะ
ลูกครึ่งค่ะ ลูกครึ่งนะคะ อันนี้ต้นไม้เรานะคะ นี้ดูแลง่ายนะคะ
ค่ะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริง
จินตนาการ ใช่ค่ะ
ๆด้านใน
จริงๆด้านในเป็นห้องหัตถการ
เป็นห้องอะไรอีกคะอันนี้ห้อง หัตถการนะคะ
หัตถการคือห้องสำหรับฉีดยา
สามารถดูได้ อ่า
ดูแลคนไข้นะคะก็จะเป็นห้องนี้
เป็นการรักษาด้วยยา
ใช่ฉีดยา
หมายถึงว่าที่นี่ก็คือครบวงจรไหม
ครบวงจรไหมก็มีถ้าสมมติว่าต้องฉีดยาเนาะเราก็จะให้คนไข้ไปเบิกยาข้างล่างเราเอามาฉีดข้างบน โดยพยาบาลที่ดูแลอยู่ของคลินิกนะคะ
อืม อ่าอ่า
โดยทั่วๆไปทุกคลินิกทำแบบนี้ค่ะ
ก็คือรักษาได้
ได้ค่ะเดี๋ยวต่อไปจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ช่วยรักษาโรคซึมเศร้านะคะกำลังนำเข้าอยู่ตอนนี้ค่ะก็อารมณ์เหมือนแบบคลื่นแม่เหล็กมาช่วยปรับจูน
อ่า
ให้สมองจัดเรียงดีขึ้นแล้วก็รักษาโรคซึมเศร้า
อ๋อ
ค่ะเป็นไงน่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจอะแต่ว่าไม่อยากใช้บริการ
น่าสนใจเนาะ อ๋อ
ถ้าอย่างที่นี่คือ จากประชาชนคนทั่วไปเหรอหรือยังไงหรือรับสิทธิ์
ได้ทุกสิทธิ์ ได้ทุกสิทธิ์รักษาทุกสิทธิ์แต่ว่า
อ่า
ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นประกันสังคมโรงพยาบาลสิริกิติ์ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
ประกันสังคม
top เลยใช่ค่ะ
ข้าราชการ
ประชาชนทั่วไป ค่ะ
นอกจากเราเป็น ผู้ก่อตั้งแผนกแล้ว
จิตเวชอ๋อไม่ใช่ <laughs> นอกจากเราเป็นผู้ก่อตั้ง
ผู้ก่อตั้งแล้วเรา
ค่ะเป็นรับทุกตำแหน่ง
อ่า
เดินเอกสารก็เดินค่ะกวาดบ้านกวาดอะไรก็ทำทุกอย่างค่ะ
อ่า
เป็นวิทยากรด้วยค่ะ
คือปัจจุบันเนาะก็ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะคนในยุคนี้สมัยนี้เหมือนแบบ
ใช่ ใช่เขา alert เนาะเรื่องสุขภาพใจเขาค่อนข้างชื่นชมนะคะว่าเออเราทุกวันเนี้ยเนาะเรา alert เรื่องของปัญหาทางสุขภาพใจกันมากขึ้นนะคะก็ง่ายๆเลยก็แค่ป่วยก็มารักษาไม่ได้ยากเลยนะคะ
อืมไม่เหมือนสมัยก่อน
อ่า ใช่สมัยก่อนนี่คือ
ที่แบบพอพูดถึงจิตเวชก็คืออีบ้า
พอ ใช่ไปเจออีกทีนึงคือแบบขั้นที่เราดูแลไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่า
เออถึงขั้นแบบแย่แล้วอะไรเงี้ยที่เห็นเดินตามถนนเนาะเออเราเดินไหมตามถนน
อ่า เราขับรถ
ส่วนใหญ่ขับรถโอเคก็รอดไปเนาะเออ
ใช่ แล้วก็
โอเคเนี่ยเนาะก็คนที่จะมาหาหมอได้เนี่ยก็คือเรื่องของนอนไม่หลับเนาะนอนไม่หลับซึ่งอายุสูงอายุนะคือแบบเหมือนนอนนอนปุ๊บแล้วกลางคืนตื่นสองสามรอบแล้วเสร็จแล้วก็คือมาตั้งหลักนานนะกว่าจะหลับได้อีกทีนึงบางคนแบบเพลียไปถึงเช้าเลยนะลากยาวไปถึงเช้าเกิดมากนะในผู้สูงอายุแต่ถามว่า30กว่าเดี๋ยวนี้มีนะเจ
อาการเบื้องต้น อืม อืม อืม
อไม่ว่าแบบเออบางคนเครียดปัญหานอนไม่หลับจริงแต่บางคนนอนไม่หลับจริงๆโดยที่ไม่มีปัญหา
อืม
นึกออกไหมอารมณ์แบบว่า
การเรื่องของการนอนไม่หลับเนี่ยคืออาการเบื้องต้นเหรอ
อืม นอนไม่หลับแล้วก็บางคนก็คือวิตกกังวลด้วย
อ่า วิตกกังวล
มีโรคแพนิคด้วยที่แบบตกใจอะไรที่ไม่ควรจะตกใจอย่างเช่นบางคนแบบขับรถอยู่เงี้ยแล้วรู้สึกเหงื่อแตกอะไรเราก็ขับรถไม่ได้อ่ะ
อือฮึ อ่า
ก็จะมีบางคนกลัวลิฟต์ก็มีกลัวที่สูงก็มี
อ่า อุ๊ย
อ่า
คุณนะคะ
ใช่คุณคุ้นขึ้นเครื่องบินไม่ได้ จะไปไหนก็ไม่ได้ ค่ะเนี่ยแหละก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถามว่ารักษาแล้วหายไหมรักษาแล้วดีขึ้นบางเคสหายแล้วไม่ต้องกินยาก็มีนะ
อ๋อ
เรื่องแบบกลัวที่สูงหรือว่ากลัวการขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ย panic เนาะ แต่ถามว่าถ้าสมมติว่ามันมีอาการมันก็น่ากังวลใจอยู่เพราะว่าคนรอบข้างจะกังวลใจตาม
อืม
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องที่สำคัญเลยก็คือพวกหูแว่วเนาะ หูแว่วได้ยินเสียงคนมาคุยโดยที่ไม่เห็นตัวมีไหม มีใครมาคุยแอบกระซิบกับเราข้างๆหูไหม ว่าเอ้ยเธอทำแบบนี้สิเธอทำแบบนั้นสิอะไรเงี้ย
น่าจะ ได้ยินอยู่ว่าแบบ
อ่า แล้วทำไมเธอไม่ทำแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เริ่มแววแล้ว นั่นแหละค่ะก็แนะนำให้มาหาหมอได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่น่าอายเนาะมันเป็นอะไรที่เราเปิดใจแล้วก็
นี่ อืม
ยอมรับแล้วเดินมารักษาแค่นั้นเองไม่ได้ยากเลย
อย่าลืมนะก็คือ เชิญชวนไหมประชาสัมพันธ์หรือยังไง
เชิญชวนไหมเอาถ้ามีอาการมาเลยค่ะ เนาะ
สำหรับคน
สำหรับเคสใหม่เนี้ยก็เดี๋ยวเจอคุณหมอตามสิทธิ์ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณหมอเขาส่งมาปรึกษาจิตแพทย์อีกทีนึงแต่ถ้าสมมติว่าจะมาเองเนี่ยเดินมาคลินิกสุขภาพใจได้นะคะก็เดี๋ยวพยาบาลเขาแนะนำอีกทีนึงค่ะ
อ่า นี่อันนี้คนไข้มาแล้วนะคะคนแรก
สวัสดีค่ะ
วันนี้คลินิกปิดเพราะว่าคุณหมอไม่อยู่วันนี้วันอาทิตย์คลินิกปิดค่ะ
อ้าว
มารับยาไหมคะเนี่ย
นึกว่าวันจันทร์
มีอาการใช่ไหม
ใช่
หลงลืมมาสิใช่ไหม
อืมบ้าง
เนี่ยสำหรับคนสูงอายุเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของหลงลืมนะคะหลงลืมเนี่ย
นอนไม่หลับด้วย
ใช่ไหมเนี่ยหลาย
กลัวความสูง
เมื่อคืน
ปัญหาเลย
ไหมคะ
นิดหน่อย
เรามีแบบคัดกรองค่ะว่าคนเนี้ยเขาแบบหลงลืมเป็นสมองเสื่อมหรือเปล่า
ใจมันสั่น จริง เมื่อคืนนะเมื่อคืนโทรหาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมัน4 ทุ่มแล้ว เพื่อนด่า4 ทุ่มบ้านมึงดิเพิ่งทุ่มเดียวเอง
อืม อุ๊ย เหรอ ดูนาฬิกาผิดหรือนาฬิกาตาย
คือเรา คือเราหลับไปแล้วแล้วเราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็บอกว่า4 ทุ่ม
หลับไปแล้วเออ คุณป้าต้องมาแล้วล่ะค่ะคุณป้าต้องมารักษา
อันนี้
นะคะ ไว้ใจเราคุณหมอเขาเก่งนะคะไว้ใจเรา
พูดอยู่ก็มีเคสตัวอย่างเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ walk in เข้ามาเลยนี่เคสตัวอย่างนะคะ สำหรับเคสนี้ค่อนข้างรุนแรงเดี๋ยวเราจะให้เจอหมอก่อนนะคะทำใจดีๆไว้นะคุณป้านะ เดี๋ยววันทำการแต่เดี๋ยวคุณป้าช่วยติดสติกเกอร์ก่อนไหนๆมาละ โอ้ย
ละครคุณธรรมมากอันนี้รักษาได้จริงปะเนี่ย
รักษาจริงเราเวลาเราคุยเราก็เหมือนคุยกับเพื่อนน่ะแหละ
อ้า ว
ว่าเป็นไงเพื่อนกินข้าวหรือยังวันนี้กับข้าวอร่อยไหม
เพื่อนก็บอกว่ายังแล้วเพื่อนบอกว่ายังอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนลืมมาสิเดี๋ยวกินใหม่ก็ได้
นึกว่าจะบอกว่าเลี้ยงเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงไม่ใช่
ไม่ เราไม่มีตังค์ ผู้ป่วยบอกต่อ
คือ
คลินิกสุขภาพใจ
ก็คลินิกสุขภาพใจก็ไม่ได้รักษาแค่คนที่มีภาวะสุขภาพจิตอย่างเดียวเช่นบางทีก็ผู้สูงอายุนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาพบแพทย์พบพยาบาลได้นะคะ
อย่างเช่นป้าเป็นต้น
รู้สึกกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรคกลัวความสูงแพนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาหาคุณหมอได้รับยาไปทาน
อ่า ดูตัวอย่าง
ก็ชีวิตก็จะดีขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เรามาแล้วเราได้ผล
เรามาแล้วเราได้ <laughs> ไม่ใช่
จำลอง จำลองว่าตัวเองเป็นคนไข้
มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
อ๋อรางวัลนี่ไงคะรางวัลอู้จะลืมได้ยังไง
โอ้ย รางวัล สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะ
นี่
นี่
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะ
รางวัลอะไรคะ
รางวัลบุคลากรดีเด่นของปี 2568 เพิ่งไปรับมาหมาดๆค่ะ อันนี้นะคะ นี่เลยนี่เลยนะคะ การันตีเรื่องการดูแลอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงขอแค่มา เดี๋ยวเรื่องโรคอ่ะจะวินิจฉัยให้เอง <laughs> เรื่องดูแลไว้ใจเรานะคะ ดูแลสุขภาพใจ ให้ดีนะคะทุกคนนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็มาได้นะคะ ยินดีดูแล
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
คลิปหน้า